สวัสดีเพื่อนๆแก๊งหน้ากากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับความชอบพระรองของ Mask Rider นะ จริงๆเคยจัดไปแล้วนะครับ แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยผมจัดอันดับความเก่งนะ วันนี้จะมาจัดอันดับความชอบมากดีกว่า ซึ่งความชอบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของรสนิยมเนาะตัวที่ผมไม่ชอบคุณก็อาจจะชอบก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ฟังเอาสนุกสนุกแล้วกันนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาที่ตัวแรกเลยนะครับผมคุณอิจิโจ ถึงแม้ว่าคุณอิจิโจจะแปลงร่างไม่ได้ บทบาทเนี่ยเด่นมาก เด่นกว่าพระรองบางคนที่แปลงร่างได้ซะอีก คืออยู่กับคูกะตั้งแต่ต้นเรื่องไปจนถึงตอนสุดท้ายเลย ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากครับ ทั้งคอย support แล้วก็ลุยเองด้วย คือถ้าคุณอิจิโจแปลงร่างได้นะ เรื่องแม่งน่าจะจบตั้งแต่ครึ่งเรื่องแล้ว บทบาทอะไรก็ถือว่าเด่นมากเลยนะครับ ผมชอบตัวละครตัวนี้มากเลย นักแสดงก็เล่นดีด้วย ถ้าสำหรับผมผมให้ tier S เลยนะ ที่คูกะมันสนุกเนี่ย ผมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคุณอิจิโจเลยนะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่ S ครับ ตัวต่อไปนะครับ จี ที ผมค่อนข้างชอบนะ แต่มาทำช่องเนี่ย ผมได้ย้อนกลับไปดูอากิโตะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า จี ที มันไม่ได้กระสอบทรายขนาดนั้นนะคือตอนเป็น จี ที มันอาจจะแพ้เยอะ แต่ตอนที่มันเปลี่ยนเป็น จี ที เอ็กซ์ เนี่ยแทบจะไม่แพ้เลยนะ คือแพ้แค่พวกแบบเอลลอร์ดเฉยๆ ถ้าให้พูดจริงๆ ผมชอบตัวละครเนี้ยมากกว่าอากิโตะซะอีก เพราะว่าอากิโตะอ่ะปากมันแซบไง ส่วนไอกิวเนี่ยมันแหกปากทั้งวัน ผมเลยรู้สึกว่าตัวละคร จี ที หรือว่าคุณฮิคาวะเนี่ยดูดีที่สุดในเรื่องแล้ว แต่ถึงผมจะชอบกว่าอากิโตะแต่มันก็ยังไม่ถึง tier S นะ ผมให้ประมาณ A อะตัวละครต่อไป Mask Rider Knight จะเรียกว่าพระรองก็กระดากปากทุกที ยิ่งไปดูริวคิมาใหม่ ผมก็ยังพูดคำเดิมนะครับว่าไนท์เนี่ยควรจะเป็นพระเอกจริงๆ บทเลนเนี่ยเด่นมาก เด่นแบบเด่นโคตรๆเลย ทุกทุกอย่างที่เลนมันเป็นอ่ะมันดูเหนือกว่าชินจิ step หนึ่งเสมอ ตัวละครก็มีมิติมากครับ จริงๆเลนมันไม่ใช่คนเลวร้ายนะ ต้องคอยทำหน้าบึ้งคิ้วขมวดตลอดเวลาเนี่ย เพราะว่าเลนมันไม่อยากจะไปผูกมิตรกับใคร เพราะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการต่อสู้นี้เนี่ยมันต้องโหเอาชีวิตคนอื่นเลย เลนมันเลยพยายามผลักดันตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะต้องเก่งต้องแข็งแกร่ง แต่ในใจลึกๆแล้วอ่ะมันยอมรับชินจิตั้งนานแล้ว ยิ่งตอนที่ชินจิมันจากไปเนี่ยเลนแม่งร้องไห้แบบนักแสดงเล่นดีมาก ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้มีพัฒนาการนะครับ จากที่ดูโลกแคบมากๆ พอเจอชินจิก็เปลี่ยนไปเลย บทบาทเนี่ยโหเด่นจนไม่ต้องอธิบายอยู่แล้ว ดีไซน์ก็เท่ทั้งร่างคนและก็ร่างไรเดอร์สำหรับผมเป็นพระรองที่ค่อนข้างจะ perfect นะ แล้วถ้าให้พูดตรงๆ คือเด่นกว่าพระเอกด้วยซ้ำชอบมากครับ ดีไซน์อาวุธ ดีไซน์ทุกอย่างแม่งเท่ไปหมดเลย ตัวนี้ผมให้ S ครับ ตัวต่อไป Mask Rider ไคสะ ผมรู้สึกว่าไคสะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นหนึ่งของไฟท์ที่สำคัญมากๆเลยนะ คือไฟท์อ่ะมันก็สนุกของมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วก่อนที่ไคสะจะออกมา แต่พอไคสะมันออกมาปุ๊บ ผมรู้สึกว่ามันสร้าง Impact หลายๆ อย่างให้กับเรื่องนี้เลย ทั้งเรื่องของความลับเสน่ห์ของตัวละครไอ้ตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครที่ทำให้เรื่องมันสนุกแล้วก็พลิกล็อกไปมา บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่วุ่นวายเลยก็ได้ ถ้าไม่มีไอ้ตัวไคสะเนี่ยนะ โดยรวมแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นพระรองที่น่าจดจำคือคุณจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้แหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อ คือคุณจะต้องจำตัวละครมันได้แน่ๆ เพราะว่ามันโดดเด่นมาก มันมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าตัวละครมันน่าสนใจกว่าทาคุมิเยอะเลย เป็นเด็กเส้นช่องผมด้วย เพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่ tier S ครับ ตัวละครต่อไปนะครับ กาเลนเป็นตัวละครที่ช่วงแรกน่ารำคาญมาก ตัวละครแม่งน่าเบื่อมาก ที่มันชอบทำหน้านิ่วคิ้วขมวด ทำเหมือนว่าตัวเองแม่งเป็นตัวโกง ผมไม่รู้ character มันต้องการอะไร แล้วมันจะมีช่วงที่มันเห็นตัวเองสูญสลายอ่ะ ผมโคตรรำคาญฉากนี้เลย ไม่รู้มันมีให้ดูกี่ทีอ่ะ แล้วมันจะต้องไปอาบไอ้น้ำตะไคร่อ่ะ ไอ้ช่วงเบรดสิบห้า ตอนแรกที่มันรู้สึกผ่านไปยากมากๆเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะไอ้ทาจิบานะนี่เลยนะ แต่ว่าตัวละครนี้เนี่ยมันจะดีขึ้นในทันทีเลย หลังจากที่ฉากไซโยโกะนะครับผม มันก็จะเป็นตัวละครที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วช่วงหลังก็คือเท่เลยกับฉากที่มันบอกว่าฮาจิเมะเป็นเพื่อน แต่ถ้าหักลบกับความน่ารำคาญช่วงตอนต้นเรื่องเนี่ย ผมให้ประมาณ B นะ ก็คือเฉยๆ จริงๆผมชอบฮาจิเมะมากกว่าอีก ฮาจิเมะมันควรจะเป็นพระรองนะ ถ้าให้พูดจริงๆ เพราะฉะนั้นจะให้ไว้ที่ B ครับ ไม่แย่แต่ก็ยังไม่ถึงกับชอบอะตัวละครต่อไป Ibuki ก็เป็นตัวละครที่น่าจะดูเท่ที่สุดในเรื่องแล้วแหละ เรื่องของความหล่อหรือว่าอะไรแบบนี้ บทบาทก็ถือว่าเด่นนะ รองจากฮิบิกิแหละ แต่ถามว่าผมชอบอะไรในตัวละครนี้ไหม ไม่ได้รู้สึกชอบอะไรในตัวละครนี้เลย แต่ถามว่าเกลียดไหมก็ไม่นะ คือมันก็ไม่ได้ทำตัวน่ารำคาญ แต่ก็ไม่ได้มีบทบาทเด่นที่รู้สึกว่าแบบกูชอบตัวละครมึงว่ะ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่ B ครับ กลางๆเลย ตัวละครต่อไปนะครับ Gatack แน่นอนอยู่แล้วครับว่าในเรื่องคาบุโตะเนี่ย เทนโดมันต้องเด่นที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าไอ้ Gatack เนี่ยผมว่ามันเด่นรองลงมาจากเทนโดแค่นิดเดียวเองนะ คือมันเป็นตัวละครที่พออยู่กับเทนโดปุ๊บเคมีมันรู้สึกเข้ากันมาก พอมันร่วมฉากกันหรืออยู่ด้วยกันอ่ะ มันรู้สึกตลก แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกรักตัวละครคากามิด้วย คากามิมันอาจจะไม่ได้ฉลาด ไม่ได้เก่งเหมือนเทนโด สิ่งหนึ่งที่คากามิมันเป็นคือมันพยายามแอบมีฉากเท่ๆหลายครั้งอยู่เหมือนกัน แม้ว่าช่วงหลังมันอาจจะกิ้งเยอะไปหน่อย แต่ผมชอบตัวละครมันนะ มันเป็นตัวละครที่แบบลุยไปข้างหน้า เรื่องอื่นช่างแม่งอะไรแบบเนี้ย ผมให้ S เลยผมชอบมากครับ Zeronos เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ ผมไม่ว่าอะไรของแม่งก็แล้วแต่ผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ดึง mood ของเดนโอมากๆเลย ทุกๆอย่างที่ตัวละครนี้มันเป็นนะครับ มันดูเศร้าเกินกว่าที่จะเอาไปใส่ในเรื่องเดนโออะแค่เงื่อนไขแปลงร่างมันเนี่ยก็นรกโคตรๆแล้ว มีที่ไหนวะ แปลงร่างแล้วคนอื่นลืม ได้ร่างใหม่มา แปลงร่างลืมคนอื่นอีก โอ้โห ตัวละครนี้มันมันค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับผมนะ มันขัด mood กับพวกแก๊งอิม a จินที่มันค่อนข้างจะตลกอะ่ะ เพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่ D อ่ะ ไม่ชอบเลย ผมไม่ได้รู้สึกชอบหรือว่าหลงไหลอะไรตัวละครตัวนี้เลยนะครับผม IXA เนี่ยผมจะนับเป็นนาโกก็แล้วกันเนาะ ผมว่าไอ้นาโกเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการนะ คือไอ้ตอนแรกๆที่มันปรากฏตัวเนี่ยมันดูเป็น character ที่แบนมากขี้เก๊กอย่างเดียวเลย แต่ว่าหลังๆอะครับเราจะเห็นมิติของตัวละครมันมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมันเติบโตไปพร้อมกับคนดูอะจนตอนหลังอะมันเป็นตัวละครที่แบบดูโตขึ้นจริงๆ ผมชอบนะตัวละครตัวนี้ ถึงอาจจะไม่ได้แบบชอบมากเลย แต่โดยรวมผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครตัวนี้ให้ประมาณ A แล้วกัน บทบาทอะไรก็เด่นครับในเรื่อง ตัวละครต่อไป Diend ผมว่ามันเท่ดีนะ ถ้าไม่นับดีไซน์ ผมว่า character ของไคโตะมันแบบมันเป็นจอมโจรดูเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์อะไรแบบนี้นะครับผม ผมว่ามันเป็น character ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นคู่ปรับของซึคาสะจริงๆอะเรื่องบทบาทอะไรผมว่าก็โอเคนะ แล้วก็คอยไปขโมยสมบัติอะไรแบบนี้ ถ้าไม่ติดใน The Movie ที่มันพูดว่าแกมาเล่นกับหัวใจของฉันเนี่ย ผมว่า ถ้าไม่นึกถึงไอ้ตรงนั้นนะผมว่าตัวละครมันก็เท่อยู่ ถึงขั้น S เลยไหม ผมว่ายังให้ประมาณ A ครับ ไม่ได้ชอบมากขนาดนั้น Accel ผมว่า Accel บทเด่นมาก มีทุกอย่างที่พระรองควรจะมีหนึ่งเลยคือมีเป้าหมายชัดเจนครับ ในตอนแรกคือต้องการกำจัดไอ้คนที่ถือ Double Memory เป็นตัวละครที่กำเนิดมาจากความแค้น แต่ก็ค่อยๆ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตอนที่เจอกับพวกพระเอก มันเป็นตัวละครที่มีพัฒนาการครับ จากที่แบบแค้นอย่างเดียว พอเจอพวกพระเอก เจอไออากิโกะมันก็เริ่มอ่อนโยนมากขึ้น ปรับตัวให้เข้ากับคนอื่นมากขึ้น บทเด่นด้วย ผมไม่เคยรู้สึกว่า Accel อ่ะมันเป็นรองพวก Double เลย บทมันเหมือนไปคู่กันเลยนะ ผมชอบมากๆครับ แพ้แค่ยูโทเปียจริงๆ ซึ่งยูโทเปียมันโหดไปไงไอ้ movie Return Accel เนี่ยผมว่ามันมาก character design ร่างคนก็เท่ด้วยนะครับผมแต่งงานกับอากิโกะก็ดูน่ารักดีด้วย เคมีเข้ากับพ่อพระเอกอีก อาจจะเป็นพระรองที่ผมชอบที่สุดเลยแหละอวยยศขนาดนี้ก็แน่นอน S ครับ ตัวต่อไปนะครับเบิร์ดผมรู้สึกว่าเบิร์ดสำหรับผมมันคือดาเตะไอโกโต้เนี่ยมันมาตอนหลังๆแล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่าพอมันเป็นเบิร์ดมันก็ไม่ได้เด่นขนาดนั้นนะส่วนบทของดาเตะผมชอบไหมดีไซน์ร่างคนน่ะผมชอบนะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมเกลียดดาเตะคือผมเกลียดบทบาทมัน ผมว่าบทมันแปลกๆอ่ะมันทำให้เบิร์ดเด่นกว่านี้ได้นะในเรื่องน่าจะมี form change สักหน่อย อันนี้คือไม่มีเลย ทั้งนั้นที่โอสเนี่ยมีเยอะมาก ผมชอบแค่ character design ของดาเตะจริงๆ ผมไม่เคยรู้สึกว้าวกับการแปลงร่างหรือว่าต่อสู้ของมันเลย แล้วบทนี่คืออย่างระทมอ่ะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเบิร์ดมันสู้ใครไม่ได้แล้วอะเพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่คือมันต่ำกว่าเฉยๆอะแต่ยังไม่ถึงขั้น Zeronos นะ เอาไว้ C เลย ตัวละครต่อไปเมเทโอเป็นตัวละครที่บทเด่นมากครับ ดูเท่มาก แล้วก็เป็นพระรองที่ไม่แน่ใจว่าย้ายฝั่งช้าที่สุดเลยหรือเปล่า เพราะกว่าจะย้ายฝั่งเนี่ย โอ้โห รอไปเกนทาโร่ได้ร่างสุดยอดแล้วนะ บทมันเท่ดีครับ เรียนกังฟู ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่ากังฟูไหมนะครับผมที่มันอาตาอาตาอาตาแต่ว่ามันดูเท่ดี สไตล์การต่อสู้ก็ชัดเจนครับ เวลาแปลงร่างสู้เนี่ยมันเท่มาก ตัวละครก็น่าสนใจนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลย คือต้องช่วยชีวิตเพื่อนให้ได้อะไรแบบนี้ ผมว่าก็เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบนะ แต่ถ้าเทียบกับพวกข้างบนน่ะ ผมว่าผมยังไม่ได้ชอบถึงขั้น S นะ ให้อยู่ประมาณ A แล้วกัน ตัวต่อไปนะครับ Masked Rider Beast Beast เป็นตัวละครที่ผมไม่ชอบหนึ่งเลยผมไม่ชอบดีไซน์มัน ทั้งร่างคนแล้วก็ร่างไรเดอร์ด้วย มันจะตลกมันก็ไม่ตลกอะ่ะ มันจะเท่ไหม ผมว่ามันก็ไม่เท่อยู่ดี ตัวละครมันแปลกๆนะ ตัวนี้บทบาทในเรื่องเนี่ย เอาจริงๆ ผมแทบไม่ได้สนใจมันเลยอะผมรู้สึกผมสนใจแค่ตัววิสาดอย่างเดียว คือมันไม่ได้ถึงกับเกลียดนะ แต่ผมไม่ชอบตัวละครมันอะผมให้มัน C เลย ตัวละครต่อไปนะครับ เป็นตัวละครที่ผมเห็นหน้ามันแวบแรกเนี่ยผมไม่ชอบขี้หน้ามันเลย คือ ร่างคนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะ act ไปไหนอะ act มากเลยนะ มันแพ้มันก็ยัง act กิ้งเป็นหมามันก็ยัง act ผมไม่รู้เลยว่าไอ้บารอนเนี่ยมันชนะกี่ครั้ง แล้วตอนที่มันโดนยัดบทบาทให้เป็น last boss อะผมรู้สึกว่าผมไม่อินเนี่ยมันดูจับยัดมากเลย มันไม่เก่งอะแต่มันเก๊กคือถ้ามันเก่งมากแล้วมัน act ขนาดเนี้ยผมโอเคนะ แต่ประเด็นคือมันไม่เก่งไงฉายากล้วยระทมของจริงอะผมให้ไว้ D เลยผมไม่ชอบจริงๆตัวนี้ ตัวต่อมาก็เหมือนกันเลยครับไรเดอร์มักแรกๆอะผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครมันนะไอโกเนี่ยมันดูขี้เล่นแล้วก็น่าจะเล่นอะไรได้เยอะ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ตัวละครเนี้ยมันเหมือนมันดิ่งลงเหวไปเลย คือพยายามจะทำตัวน่ารำคาญอย่างเดียว แล้วก็ไปดีขึ้นตอนท้าย แต่ตอนที่มันน่ารำคาญอ่ะคือน่ารำคาญมาก อาจจะต้องชมนักแสดงนะครับที่เล่นได้แบบน่าหมั่นไส้มาก คือมันต้องต้องทำหน้าบึ้ง ต้องคิ้วขมวด ต้องทำตัวแบบกูงอนตลอดเวลา คือผมรำคาญมาก ตอนนั้นอ่ะเขาไปดันเชสซะเยอะ แล้วทำบทโกให้มันน่ารำคาญอ่ะ ตอนหลังอ่ะมันกลับมาดีขึ้นนะ ฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่ C ครับ Spectre ช่วง สิบ ตอนแรกเนี่ยผมรำคาญแม่งมาก ผมมาเริ่มชอบมันตอนที่เหมือนมันเคลียร์ปมตัวเองเสร็จหมดแล้วนะครับผม แต่ช่วงแรกๆเนี่ยน่ารำคาญจริง คือมันเป็นตัวละครที่กราฟอารมณ์เนี่ยขึ้นลงมาก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าโกดช่วงแรกๆมันน่ารำคาญละมั้ง มันเลยทำให้ตัวละครนี้มันน่ารำคาญไปด้วย แต่ตอนเคลียร์เรื่องราวหมดแล้วอะผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่แย่ขนาดนั้นนะ มันก็ดูมีเป้าหมายดูมีอะไรชัดเจนดี ผมว่าผมชอบทาจิบานะมากกว่า ผมไม่ได้อินกับไอตัวสเปกเตอร์อะไรขนาดนั้นนะจบแล้วมันก็จบไปแค่นั้น ไม่ได้จดจำอะไรในตัวมันได้เลย ให้ไว้ C แล้วกันเบรฟเนี่ยเอาจริงๆผมเฉยๆนะ คือดีไซน์อ่ะผมว่าเท่ ภาพรวมอ่ะผมว่าอาจจะเท่ที่สุดในเรื่องเลยแหละ แต่ว่า character design ของร่างคนเนี่ยผมเฉยๆนะ มันจะเท่มันก็ไม่เท่ขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ถึงกับเบียวจนเรา cringe มันก็ไม่ขนาดนั้นนะไม่รู้จะบรรยายยังไงเหมือนกันนะ ผมให้เฉยๆแล้วกัน ผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครอื่นมากกว่า แต่ก็ไม่ได้ถึงกับไม่ชอบอะเอาไว้ B แล้วกัน ตัวละครต่อไปนะครับคอสโอ้โห บทแม่งเด่นมาก เด่นโคตรๆเลย มีความสำคัญกับเนื้อเรื่องนะครับผม ถึงจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้ฉลาด แต่ก็ลุยไปข้างหน้าอย่างเดียว เอาจริงๆมันคล้ายๆคากามินิดนึง เป็นตัวละครที่เข้าใจง่าย แต่รู้สึกรักตัวละครนี้เวลาที่เราได้ดูร่างอัปเกรดเยอะด้วย คือมันเป็นตัวละครที่ตอนมันโกะมันก็โกะ ตอนมันเท่มันก็เท่ ผมว่ามันเป็น character ที่ดีมากๆเลยนะไอ้คอสเนี่ยเป็นหนึ่งในพระรองที่น่าจดจำนะครับผมบทบาทเด่นมาก ผมให้ไว้ tier S ครับ ตัวละครต่อไปเกส ผมรำคาญเกือบทั้งเรื่องเลย แรกๆนี่ผมรู้สึกว่าเออมึงจะทำอะไรมึงก็ทำเถอะ ผีเข้าผีออกอะครับ น่ารำคาญมากช่วงแรก ช่วงที่แบบขึ้น สามสิบ กว่าตอนไปแล้วอะถึงจะเริ่มรู้สึกเออชินกับมันแล้ว แต่แรกๆผมรำคาญมากนะครับผมเกส ผมไม่ค่อยชอบตัวละครนี้สักเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้เลยว่าผมชอบอะไรในตัวมันวะแต่ไม่ถึงกับเกลียดนะ เอาไว้ C แล้วกัน ตัวละครต่อไปนะครับวอลแคนหนึ่งเลยเคมีมันเข้ากับอารุโตะเขาสร้าง character ให้แบบอารุโตะอะมาเล่นมุกแป๊กแล้วให้ไอ้ฟูวะเนี่ยมันขำอยู่คนเดียว พอมันเป็นอย่างเงี้ยทั้งคู่มันจะมี moment ฮาๆด้วยกันบ่อย มันจะมี moment ที่แบบเออมันน่ารักอะมันอาจจะไม่ได้แบบฉลาดหลักแหลมอะไรขนาดนั้น มันออกจะดู บื้อๆเลยแหละ แล้วผมชอบมากๆคือเวลามันงัดทุกอย่างอะผมว่ามันเจ๋งดีนะ มันเป็นตัวละครที่เส้นตื้นด้วย คือคุณเล่นมุกอะไรมันก็ขำแล้ว ถ้าตัวซีรีส์เนี่ยผมว่าบทบาทก็โดดเด่นนะ แต่ถ้าให้ tier S เลยไหม ถ้าเทียบกับพวกข้างบน ผมว่าอยู่ประมาณ A ครับ เอาไว้ A แล้วกัน ตัวละครต่อไป Blaze มันเป็นตัวละครที่ผมรำคาญน่าจะน้อยที่สุดแล้วละมั้งในเรื่องเซเบอร์ เพราะว่าตัวละครอื่นๆเนี่ยค่อนข้างน่ารำคาญมาก มันมีบทเด่นๆเนี่ยผมจดจำได้อยู่บ้างนะ ถามว่าชอบไหม ไม่ชอบ แต่ถามว่าผมเกลียดมันเลยไหม มันเป็นตัวละครที่ผมน่าจะโอเคที่สุดในเรื่องนี้ละมั้ง เพราะฉะนั้นผมจะให้ไว้ที่ B แล้วกัน ผมไม่ได้แบบรำคาญเท่าไอ้พวกข้างล่างอะตัวละครต่อไปนะครับ Evil ผมรู้สึกว่า Evil อะแม่งควรเป็นพระรองมากๆ character แม่งโคตรเท่ มันดูแบบชัดเจนมากนะครับ ตัวละครมันดีไซน์ร่างไรเดอร์เนี่ยสวยมาก ผมโคตรชอบเลย ปกติผมเป็นคนไม่ชอบสีเขียวนะ แต่ผมรู้สึกว่าสีเขียวมิ้นท์ที่มันอยู่บนตัวของ Evil เนี่ยมันเท่มาก และพอมาอยู่กับสีดำแล้วมันทำสีเหมือนแบบกราฟฟิตี้อ่ะ ผมว่าสีมันสวยมาก ผมชอบดีไซน์มัน ผมชอบดีไซน์ character ของตัวนี้มากเลย ทั้งร่างแปลงแล้วก็ร่างคน มันดีกว่าไดจิในทุกๆด้านเลย แต่อาจจะไม่ได้ชอบถึงขั้น S แต่มันก็เป็นหนึ่งในเหตุผลดีๆ ที่มีอยู่น้อยนิดในซีรีส์รีไวนะครับผม เพราะฉะนั้นจะให้ไปที่ A ก็แล้วกัน ตัวต่อไปนะครับ Life เป็นตัวละครที่ผมกล้าพูดอย่างเต็มปากเลยว่ามันพัฒนาย้อนกลับแรกๆอ่ะผมว่าไดจิมันไม่ใช่ตัวละครที่แย่นะ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะที่เหมือนเขาพยายามให้ไดจิมันดูงี่เง่าเหลือเกิน มันงี่เง่าถึงขั้นมันจะยิงอิกิอ่ะแล้วองค์กรมันอ่ะเละไม่รู้จะเละยังไงแล้วแม่งยังรักอยู่ได้ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันบื้อได้ขนาดนั้นตัวละครเนี้ยเขาพยายามทำให้ตัวละครมันน่ารำคาญมากๆเลย ตอนนั้นผมโคตรคิดถึงคางเงโร่เลยพูดจริง ไอตอนคางเงโร่กลับมาโอเคมันดีขึ้นนะ เพราะไดจิมันคิดได้แล้วไงตอนนั้นอะแต่กว่ามันจะถึงตรงนั้นอะโอ้โห แม่งน่ารำคาญมาทั้งเรื่องอะเป็นพระรองที่เกลียดแม่งที่สุดเลยแหละ เพราะฉะนั้นเอา tier พิเศษไปเลยครับ ก็ฉันรักของฉัน ตัวละครต่อไปนะครับไทคูนผมรู้สึกว่าไทคูนเนี่ยไม่ควรเป็นพระรองเลยบัฟฟ่าเนี่ยดูมีบทแล้วก็ Impact หลาย ๆ อย่างที่น่าจะเป็นพระรองโคตรๆมี The Movie ที่ได้ร่างใหม่ด้วยนะครับบัฟฟ่าแล้วมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บัฟฟ่ามันได้เข่าทองอะ่ะผมรู้สึกว่าบทมันเด่นมากเลยอะไทคูนครับบทเนี่ยเหมือนโดนกดมาทั้งเรื่องเลย จะเท่และจะเท่และอีกนิดนึงจะเท่และผู้กำกับบอกเฮ้ยยังก่อนจะมาละจะมาละผู้กำกับบอกเฮ้ยยังมันโดนตัวละครอื่นกดไว้ตลอดเวลาทั้งนั้นที่มันเป็นพระรองแท้ๆเป็นตัวละครที่ดูธรรมดามากๆในหมู่คนที่เขาไม่ธรรมดาแล้วเหมือนคนเขียนบทเขาก็จะรู้สึกได้นะว่าแบบเฮ้ยตัวละครเนี้ยกูแกล้งแม่งเยอะเกินไปแล้วได้ร่างเก่งๆสักร่างนึงดีกว่าตอนที่มันได้บูจินซอสเนี่ยถามว่ามันเก่งไหมโอเคมันเก่งแหละมันสูสีกับกีสไนได้แต่ถามว่ามันเบียวไหมโคตรเบียวเลยนะผมรู้สึกตอนเควะมัน ย้ายฝั่งอะบทมันเด่นขึ้นจริง แต่ว่ามันเป็นเด่นที่เบียวอะ character มันงี่เง่ามากเลย ตอนนั้นผมให้ประมาณ B แล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามาเจดหรือวาวาลาเป็นพระรอง ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาจดทะเบียนตัวไหนเป็นพระรอง เอาเป็นว่าผมเลือกไม่ได้ผมจัดทั้งคู่เลยแล้วกัน ผมพูดจริงๆนะ ผมชอบแค่ลินเนะมันน่ารักอะแค่นั้นเลย บทบาทผมรู้สึกว่าไม่ได้มีอะไร แล้วก็โดนยัดเยียดมากๆเลย กับประเด็นของอโทพอสจะให้มันรักกันให้ได้ ทั้งๆที่มันสู้กันมาทั้งเรื่อง คือเหมือนจะเป็นตัวละครที่ฉลาดนะ ในบางครั้งอ่ะก็ดูภาษาบ้านๆคือเบื่อ ไม่ได้ถึงกับไม่ชอบนะ ผมให้ไว้ B ก็แล้วกัน ตัวต่อไปนะครับ วาวาลาด มีแว็บหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกว่าวาวาลาดเนี่ยมันเท่มาก ช่วงแรกๆนะครับ มันดูฉลาดแล้วมันก็ดูล้ำกว่าโฮทาโร่ทุกอย่าง มันดูเป็นเป้าหมายของโฮทาโร่ มันดูอยู่ tier ที่เหนือกว่า แล้ว character ของมันอ่ะก็ดีมาตลอดเลยนะ แล้วมันจะมีอยู่แว็บหนึ่งที่อยู่ดีๆ มันก็อ่อนอ่อนเฉยเลย พยายามยัดบทให้มันขี้แพ้มากเลย พอแปลงร่างมาเด่นอยู่ไม่กี่ตอนอ่ะ ไอที่บอกว่าสปาน่ากำลังลุกโชน ผมเห็นมันลุกโชนอยู่ไม่กี่ตอนอ่ะ หลังจากนั้นบทคือธรรมดามาก ไม่ได้รู้สึกว่าโดดเด่นหรือว่าอะไรเลย ละหองระแหงไปเรื่อยๆ มาเท่ขึ้นอีกหน่อยนึงตอนได้ร่างไอ จี ที อ่ะงั้นๆอ่ะ จากที่ผมรู้สึกว่าจะชอบมากนะ เทียบกันแล้วอ่ะผมชอบลีเนะมากกว่าอีก ไปไปมาๆผมเฉยๆกับแม่งเฉยเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ วาเลน วาเลนเป็นตัวละครที่ผมชอบมากทุกๆอย่างของตัวละครนี้เลย เหตุผลในการต่อสู้เข้าใจตัวละครมันว่าทำไมรู้สึกแบบนี้ ผมว่าเขาเล่า background story ของตัวนี้ได้ค่อนข้างดี character ของฮันโตะอ่ะมันครบเครื่องนะ คือมันดูเท่ก็เท่ มันดูอบอุ่น อาจจะเป็นเพราะว่ากาบุมันทำดีในหลาย ๆ ด้านด้วย ตัวฮันโตะมันก็เลยดูดีขึ้นไปอีก ตอนเปิดตัวครั้งแรกผมชอบมาก ใครอยากรู้ว่าชอบขนาดไหนเนี่ย สมัครสมาชิกไปดู Rider Talk ย้อนหลังได้นะครับ ดีไซน์อะไรก็ดูน่ารักดีครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผมจะชอบตัวละครนี้ขึ้นไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ตอนนี้ยังดูไม่จบ แต่ว่าเอาความรู้สึกของเตงเก้าตอนนะ ผมรู้สึกว่าผมให้เป็นพระรองที่อยู่ tier S เลย คือเคมีเข้ากับพระเอกด้วย เพราะฉะนั้นจะให้ไว้ที่ S ครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ tier list ความชอบของพระรองไรเดอร์นะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวนะ ตัวที่ผมชอบมากเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบเลยก็ได้นะครับผมฟังมาถึงตรงนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนสามารถสมัคร member ได้เลย เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้นะครับผมอยากให้จัดอันดับอะไรอีก หรือว่าทำคอนเทนต์แบบไหนก็คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับรับรองว่าอ่านทุกเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ